เมื่อตึกวิทย์เก่าในมหาลัยแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยเรื่องชวนขนหัวลุกที่ถูกเล่าต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่นแต่ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งมันจะกลับมามอบความสยองให้กับนักศึกษาอีกครั้ง
สปอยแมน
สวัสดีครับพบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังไทยสุดหลอนที่มีชื่อว่าตึกวิทย์เก่าจากเทอมสองสยองขวัญที่ได้ออกฉายไปในปี สองพันยี่สิบสอง และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่มีนนักศึกษาสาวคณะวิทยาศาสตร์ปีสี่ที่กำลังนั่งอยู่กับเพื่อนอีกสองคนในตึกวิทย์ใหม่ที่มหาลัยเพื่อที่จะเร่งทำแลบส่งอาจารย์ให้ทันวันพรุ่งนี้แต่เพราะมีนไม่ได้นำโน้ตบุ๊กมาด้วยเนื่องจากน้องชายของเธอยืมไปซึ่งระหว่างที่รอให้น้องชายของเธอเอามาให้มีนจึงได้นึกสนุกและพยายามเล่าเรื่องหลอนๆในมหาลัยให้เพื่อนทั้งสองฟังว่าพวกแกรู้ไหมว่าป้ายไม้ที่สลักชื่อคณะวิทยาศาสตร์ตรงทางเดินว่ากันว่าในป้ายนั้นมันมีผีนางตะเคียนสิงอยู่และถ้าใครที่ลบหลู่หรือเข้าไปยุ่งในตอนกลางคืนมันจะต้องเจอดีทุกรายนั่นทำให้เพื่อนคนหนึ่งที่ได้ฟังแบบนั้นกลับไม่ได้รู้สึกกลัวเหมือนกับเพื่อนอีกคนเลยแม้แต่น้อยเพราะเธอรู้สึกว่าผีที่มีเล่ามามันเป็นเพียงแค่เรื่องงมงายเท่านั้น ตัดมาที่น้องชายของมีนอย่างก๊อฟในตอนนี้ที่กำลังอัดคลิปเต้นส่งไปง้อแฟนของเขาอยู่เนื่องจากแฟนของเขางอนและไม่ยอมตอบแชทของเขาเลยตั้งแต่เช้าแต่ในระหว่างที่ก๊อฟกำลังพิมพ์หาแฟนของเขาอยู่นั้นมีนก็ได้โทรเข้ามาขัดจังหวะเขาในตอนนั้นซะก่อนพร้อมกับต่อว่าก๊อฟที่ไม่ยอมรีบเอาคอมขึ้นมาให้เธอสักทีจนทำให้เกิดอาการจิกกัดกันเล็กน้อยตามภาษาพี่น้องจากนั้นก๊อฟจึงได้พาตัวเองเดินเข้าตึกวิทย์หลังจากนั้นในทันทีโดยที่ตัวของเขาไม่รู้เลยว่าตึกตึกนี้คือตึกวิทย์เก่าที่เคยมีเรื่องราวสยองเกิดขึ้นมากมาย เมื่อก๊อฟเข้ามาด้านในเขาก็ได้เจอกับตู้กระจกเก่าๆตู้หนึ่งที่ได้มีชุดครุยของใครบางคนแขวนไว้พร้อมๆกับมีนในตอนนั้นก็กำลังเล่าถึงตำนานชุดครุยในตู้กระจกตึกเก่าให้เพื่อนฟัง ว่ามันเป็นเหมือนของไว้อาลัยที่ทางคณะได้ทำให้กับรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นเป็นคนเรียนไม่เก่งและมักจะถูกเพื่อนๆดูถูกอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เธอพยายามอย่างมากที่จะเรียนให้จบภายในสี่ปีแต่แล้วสุดท้ายเธอก็กลับทำไม่สำเร็จและทำให้ตัวของรุ่นพี่คนนั้นเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองต่อหน้าทุกคนในวันรับปริญญาจนทำให้หลังจากนั้นทุกๆปีในช่วงใกล้ๆวันรับปริญญาก็มักจะมีนักศึกษาไปเสียชีวิตที่ตึกตึกนั้นอย่างไร้สาเหตุ แต่แล้วความหลอนของตึกวิทย์เก่ามันก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นั้น มินเล่าต่อว่าชั้นสองของที่นั่นก็เคยมีอาจารย์เก่าแก่คนหนึ่งเสียชีวิต เนื่องจากแกเกิดโรคหัวใจกำเริบและหายาที่ต้องกินในตอนนั้นไม่เจอ จนทำให้หลังจากที่แกตายก็มักจะมีนักศึกษาเห็นแกมาถามหายาของแกอยู่บ่อยๆและไม่มีนักศึกษาคนไหนที่จะกล้าเดินผ่านไปยังห้องที่แกตายเลยแม้แต่คนเดียว ตัดมาที่ก๊อฟในตอนนี้ที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับที่นี่เลยสักนิดเขามองไปในตู้ตู้นั้นอย่างรู้สึกเฉยๆและสงสัยว่าชุดครุยนี่มันดูสวยตรงไหนวะทำไมถึงต้องเอามาโชว์ด้วย แต่แล้วในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจอยู่บนชั้นสองจู่ๆเขาก็กลับเหยียบขวดยาขวดหนึ่งจนล้มลง และทันทีที่เขาหยิบขึ้นมามันก็กลับมีมือซีดๆมือหนึ่งที่ค่อยๆยื่นมาขอขวดยาที่เขาถืออยู่ในตอนนั้นอย่างช้าๆนั่นทำให้ก๊อฟที่เห็นแบบนั้นถามออกไปอย่างซื่อๆว่าขวดยานี้ของอาจารย์เหรอครับแต่ยังไม่ทันที่ก๊อฟจะได้คืนขวดยาจู่ๆมันก็กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ปรากฏตัวขึ้นด้วยชุดคุยเก่าๆค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางที่ดูบิดเบี้ยวก๊อฟที่คิดว่าเธอคนนั้นกำลังป่วยจึงพยายามจะเอายาขวดนี้ไปให้เธอแต่แล้วตัวของอาจารย์แกก็กลับโผล่มาตะคอกใส่เขาอยู่ข้างๆว่าเอายากูคืนมานั่นทำให้ก๊อฟที่เห็นว่าท่าไม่ดีจึงตัดสินใจพารุ่นพี่ชุดคุยหนีอาจารย์คนนั้นออกมาพร้อมกับรับสายพี่สาวที่กำลังโทรเข้าก่อนจะบ่นกับมีนเป็นการใหญ่ว่าตึกเรียนโคตรโทรมขนาดนี้เจ๊ทนเรียนไปได้ยังไงวะนั่นทำให้มีนที่ได้ยินแบบนั้นตะโกนใส่ก๊อฟในทันทีว่ามึงไปผิดตึกแล้วกูอยู่ตึกใหม่ไม่ใช่ตึกเก่าก่อนที่จะวางสายไปโดยที่ตัวของรุ่นพี่ชุดครุยแกก็ยังคงยืนบิดไปบิดมาต่อหน้าเขา เมื่อมาถึงที่หน้าตึกเก่าก๊อฟจึงบอกให้รุ่นพี่ชุดคุยที่พามานั่งรอก่อนเพื่อรอพี่สาวของเขามาเอาของแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาหมอกัน เออเดี๋ยวนะมึงพาผีลงมาด้วย แต่ไม่ทันที่ก๊อฟจะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้จู่ๆรุ่นพี่ชุดครุยแกก็กลับอ้วกออกมาเป็นเลือดจนทำให้เขาตกใจก๊อฟไม่รอช้าที่จะรีบควานหายาขวดนั้นที่เขาเอามาในทันทีแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามหาเท่าไหร่มันก็กลับหายาขวดนั้นไม่เจอ จนมีนโผล่มายืนเรียกเขาอยู่ข้างๆจนเขาตกใจก่อนที่มีนจะบ่นใส่ก๊อฟไปชุดใหญ่ว่าทำไมถึงเอาคอมมาให้ช้าแบบนี้แล้วที่ไปตึกเก่ามาไม่กลัวเจอผีหรือไง นั่นทำให้ก๊อฟรู้สึกตลกไม่น้อยที่พี่สาวของเขาเรียนวิทย์มาเกือบสี่ปีแต่ยังคงเชื่อเรื่องงมงายแบบนี้อีกพร้อมกับบอกว่าผมไปที่ตึกนั้นมาแล้วไม่เห็นจะมีผีสักตัวมีแต่อาจารย์กับรุ่นพี่ที่มาซ้อมรับปริญญา นั่นทำให้มีนที่ได้ฟังแบบนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะดึกป่านนี้แล้วมันจะมีใครมาซ้อมรับปริญญาอยู่อีก ก่อนที่จะรีบขึ้นตึกไปทำรายงานต่อและไม่ได้สนใจตัวของก๊อฟที่ยืนอยู่ในตอนนั้นอีกต่อไป ส่วนก๊อฟที่กำลังจะหันไปหารุ่นพี่ชุดครุยเขาก็กลับไม่เจอใครหรือสิ่งมีชีวิตใดๆเลยที่อยู่ตรงนี้ ตัดมาที่เพื่อนของมีนทั้งสองที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ จู่ๆในตอนนั้นรุ่นพี่ชุดคุยที่น่าจะอยู่ตึกเก่าตอนแรกเธอกลับมาปรากฏตัวให้ทั้งสองเห็นด้วยท่าทางที่ดูน่ากลัวจนทำให้ทั้งสองที่เห็นแบบนั้นต่างก็พากันรีบวิ่งหนีออกจากห้องนั้นกันด้วยความตกใจ พร้อมๆกับที่ตัวของมีนเธอได้เปิดประตูกลับมาเจอกับทั้งสองเข้าพอดีแต่ไม่ทันที่มีนจะได้ถามอะไรกับทั้งสองจู่ๆอาจารย์ที่ตายไปแล้วก็ได้โผล่มาทวงขวดยาที่หายไปของแกคืนมาจนทำให้ทั้งสามที่เจอแบบนั้นต่างพากันเข้าไปหลบอยู่ตรงมุมห้องในตอนนั้นด้วยความตกใจ มีนจึงรีบโทรศัพท์กลับไปหาก๊อฟทันทีเพื่อถามหาขวดยาขวดนั้นว่าก๊อฟได้หยิบติดมือกลับออกมาจากตึกนั้นด้วยหรือเปล่าก๊อฟที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบออกมาอย่างใจเย็นว่าเอามาก็ใส่ไว้ในกระเป๋าที่ให้เจ๊ไปแล้วนั่นแหละนั่นทำให้มีนและเพื่อนๆต้องช่วยกันรื้อค้นในกระเป๋าจนทั่วแต่สุดท้ายไม่ว่าจะหายังไงมันก็ยังหายาขวดนั้นไม่เจอมีนจึงบอกให้ก๊อฟกลับไปหายาขวดนั้นอีกครั้งที่ไม่ว่าจะหล่นอยู่ตรงไหนก๊อฟก็ต้องหามันให้เจอและเอามาให้เธอให้ได้ สุดท้ายแล้วตัวของก๊อฟก็ได้เจอเข้ากับขวดยาที่หล่นอยู่ตรงทางเดินแต่ในขณะที่เขากำลังเดินเข้าไปหยิบขวดยาจู่ๆร่างของนางตะเคียนก็ได้โผล่ออกมาจนทำให้ก๊อฟที่เห็นแบบนั้นเกิดตกใจก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมาจากนางตะเคียนในตอนนั้นทันที ตัดมาที่สามสาวในตอนนี้ที่กำลังเผชิญหน้ากับความสยองกันทุกรูปแบบพวกเธอจึงตัดสินใจแยกย้ายกันไปคนละมุมเพื่อหลอกและพยายามทำให้ผีรุ่นพี่นั้นเกิดการสับสนไหนยังจะต้องคอยระวังอาจารย์ที่กำลังยืนขอยาอยู่ด้านนอกด้วยอีกคน มินจึงรีบโทรศัพท์ไปเล่นกับก๊อฟอีกครั้งโดยที่ไม่รู้เลยว่าก๊อฟในตอนนี้กำลังถูกผีนางตะเคียนเล่นงานอย่างหนักด้วยไม่ต่างกันเขาพยายามที่จะดิ้นอย่างแรงเพื่อให้หลุดออกจากมือของนางตะเคียน จนในที่สุดเขาก็ทำมันได้สำเร็จและรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นทันทีอย่างคนที่ไร้สติ ส่วนทางด้านของสามสาวก็ได้พากันรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องเรียนห้องนั้นได้จนสำเร็จแต่หลังจากที่หนีออกมาได้ไม่นานทั้งสามก็กลับถูกผีทั้งสองดักหน้าดักหลังเอาไว้และไม่ยอมให้ผ่านไป แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับมีแสงไฟสาดส่องเข้ามาราวกับอัศวินที่ขี่ม้าขาวเมื่อทั้งสามตั้งใจมองดูดีๆถึงได้รู้ว่าเป็นก๊อฟที่ตัดสินใจกลับมาช่วยหลังจากที่ไปเผชิญหน้ากับผีตะเคียนอีกครั้งเพื่อให้ได้ยามาจากนั้นก๊อฟจึงโยนขวดยานั้นคืนให้ผีอาจารย์ไปจนทำให้อาจารย์แกหายไปจากตรงนั้นและไม่รบกวนพวกเขาอีก แต่แล้วไม่นานเสียงกรีดร้องของมีนมันก็กลับดังขึ้น เนื่องจากผีรุ่นพี่นั้นรู้สึกอิจฉาที่มีนในตอนนี้กำลังจะเรียนจบในอีกไม่ช้าแถมยังพูดใส่มีนออกมาด้วยความโกรธแค้นว่าถ้ากูเรียนไม่จบคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียนจบเหมือนกันจนทำให้มีนที่โดนทำร้ายอยู่ในตอนนั้นแทบจะรู้สึกหายใจไม่ออกแล้ว นั่นทำให้ก๊อฟที่เป็นห่วงพี่สาวเกิดคิดอะไรแปลกๆขึ้นมาได้บางอย่างก่อนจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปจนทำให้ผีรุ่นพี่ตกใจพร้อมกับยื่นผ้าเช็ดหน้าของเขามอบให้รุ่นพี่เพราะเขาเห็นว่าชุดคุยของรุ่นพี่นั้นเปื้อเปื้อนก่อนจะบอกออกไปว่าเขานั้นรู้ดีว่าพี่มีความฝันที่อยากจะใส่ชุดนี้และเรียนให้จบเหมือนกับคนอื่นๆซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากตัวของเขาเท่าไหร่นักที่ในตอนนี้ก็เป็นคนที่เรียนไม่จบด้วยเหมือนกันแต่เขาก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ แถมยังเอ่ยชมผีรุ่นพี่ต่ออีกว่าแต่รุ่นพี่เก่งมากเลยนะที่มาจนถึงจุดๆนี้ได้และตัวของเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวของรุ่นพี่ด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้ผีรุ่นพี่ที่ได้ยินแบบนั้นค่อยๆปล่อยมือออกมาจากตัวของมีนเพราะในตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่เคยได้รับคำชื่นชมจากใครเลยมีแต่ความทุกข์และความเจ็บปวดจากคนรอบข้างที่คอยมอบให้กับเธอเท่านั้นจากนั้นก๊อฟจึงได้เสนอที่จะถ่ายรูปให้กับผีรุ่นพี่เป็นครั้งสุดท้ายโดยที่บังคับให้ทั้งสามสาวไปยืนถ่ายด้วยกันถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นจะรู้สึกหวาดกลัวมากแค่ไหนอยู่ก็ตามเพื่อให้เรื่องทุกๆอย่างมันจบลงและผ่านจากคืนที่น่ากลัวนี้ไปได้ด้วยดี ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนังที่มีชื่อว่า ตึกวิทย์เก่า ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับเทอมสองสยองขวัญในตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องเจอแบบเดียวกันกับที่ก๊อฟเจอ เพื่อนๆจะเลือกทำแบบเขาหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ